ไอเกตมึงรู้ยัง ChaosZeroNightmare ประกาศทำเนื้อเรื่องหลักใหม่หมด
안녕하세요. 오늘 이 자리는 진정성 있는 사과와 약속을 드리기 위해 마련했습니다.
ในช่วงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทางคิมฮยองซอก ซึ่งเป็นผู้กำกับเกม ChaosZeroNightmare ได้ออกมาไลฟ์แถลงการขอโทษผู้เล่นจากปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเปิดตัวเกม ทั้งบั๊ก ทั้งระบบปัญหากาชา และเนื้อเรื่องที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ จากปัญหาการลาออกของทีมงานเขียนบทชุดแรก ซึ่งเป็นเหตุมาจากทางผู้กำกับเข้าไปแทรกแซงงานเขียนบทมากเกินไป แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่เข้าเกมภายในเดือนพฤศจิกายน รับไปเลย ตั๋วสุ่มกาชา Pick Up สัปดาห์ละ สิบ ใบ เท่านั้นยังไม่พอ เตรียมตัวพบกับมหากาพย์ ChaosZeroNightmare ที่จะถูกเขียนใหม่หมด ห้า บท ขอขอบคุณเนื้อหาจากเพจ Facebook ChaosZeroNightmare กลุ่มคนไทย ชาวเน็ตใจดีท่านหนึ่งจาก Reddit และ Owen ผู้ยิ่งใหญ่ที่แจกตั๋วสุ่มกาชาให้เรา ผมจะมาพูดประเด็นหลักๆให้ฟังนะครับ เริ่มจากเรื่องบั๊กนะครับ การจ่ายเงินแล้วโดนบิดเนี่ย ถึงมันจะไม่ควรเกิดขึ้นแต่รู้สึกเหมือนมันเป็นหลายเกมมากเลยนะเรื่องนี้ แล้วก็มีอีกบั๊กหนึ่งก็คือการสุ่มกาชาตู้เนี้ย คือมันมีคนหลุด rate จนถึงช่วงที่มันต้องการันตีแล้ว แต่ว่าพอการันตีออกมาเนี่ย มันดันเป็นตัวละครที่เขาไม่ได้กด pick up ซะงั้น เขาก็เลยแจกตั๋วกาชาของตู้นั้นเนี่ยสามสิบอันเมื่อวันก่อน ปัญหาต่อมาคือประเด็นด้านเนื้อเรื่อง อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าเนื้อเรื่องหลักของ ChaosZeroNightmare เนี่ยจะถูกรีเมคใหม่ทั้งหมด ห้า บทในช่วงต้นปีหน้า พร้อมกับเสียงพากย์ตัวละครและก็ทุกๆอย่าง เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยดูเหมือนว่า ChaosZeroNightmare ในช่วงตอนแรกเนี่ยจะวางพล็อตเรื่องไว้ว่าเราเนี่ยก็คือติด loop ถ้าเพื่อนๆสังเกตในช่วง chapter หนึ่งเนี่ยตัวละครเราจะปวดหัว ผมว่าตอนนั้นน่ะตัวละครเราน่าจะเพิ่งแบบ อีกข้อสังเกตหนึ่งคือตอนที่เราลงไปที่ Chaos ใน chapter แรก ที่เราเจอซากยาน Nightmare ที่เป็นผลมาจากการบิดเบือนมิติและกาลเวลา ผมว่านั่นก็คือพล็อตหนึ่งของพล็อตเรื่องนี้ แต่ว่าหลังๆเนี่ยมันดันกลายเป็นสงครามไซไฟระหว่างจักรวรรดิกับกองพันศักดิ์สิทธิ์ไปซะอย่างนั้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่ว่าตัวละครหลักของเราเนี่ยดูไม่ค่อยมีบทบาทในการดำเนินเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่ อีกเรื่องหนึ่งก็คือด้านการแปลภาษา คือผมก็ไม่ได้ไปเล่นภาษาอื่นหรอก แต่จากที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ย ถ้าเราเล่นภาษาอังกฤษแล้วเราไปเล่นภาษาเกาหลีเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันมาก คือผมไม่รู้ว่าเวอร์ชันภาษาเกาหลีเนี่ยเขาแปลกันยังไง แต่ดูเหมือนว่ามันจะทำให้เข้าใจผิดถึงขั้นทำให้ผู้เล่นเกาหลีเนี่ยคิดว่า Owen เนี่ย เอ็น ที อาร์ เราจนเป็นมีมและดราม่าใน community เกาหลีในท้ายที่สุด ซึ่งจริงๆมันก็เข้าใจได้ว่าการแปลภาษาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยาก แล้วถึงแม้ว่าจะแปลได้ แต่บางทีอารมณ์ที่ได้ออกมามันก็แตกต่างกัน
คำว่าชั้นในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง
I I I.
ชั้นในภาษาไทย อาตมากระผม
ฉันผม
ข้าพเจ้า
อ๋อ ดูเหมือนว่าท่าน Owen ผู้ยิ่งใหญ่มีอะไรจะพูดนะครับ เชิญเลยฮะ อ๋อ สักครู่นะครับ ฮัลโหลครับ ครับ อ๋อ อ๋อได้ครับ ครับครับผม อ๋อเดี๋ยวผมบอกเขาให้ครับ พอดีว่าทางผู้กำกับเนี่ยบอกว่าไหนๆผมก็แย่งสาวคุณแล้วเนี่ย เขาก็เลยจะปรับให้คุณสามารถจีบตัวละครได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็น่าจะไม่มีตัวละคร limited นะ คุณจะได้หาสาวๆได้ครบทุกคนในเกมยังไงเล่า ดีไหมล่ะครับ เอ่อเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดเนี่ย เรื่องไม่มีตัวละคร limited เนี่ยเขาบอกว่าจริงนะ แล้วก็เรื่องจีบตัวละครง่ายขึ้นเนี่ย ก็เรื่องจริงนะ โทษทีพอดีผมอยากให้คลิปมันบันเทิง เรื่องต่อมาคือการใช้ เอ ไอ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะต้องใช้ปริมาณงบมหาศาลมากในการสร้างตัวละครตัวหนึ่ง เพราะว่าในหนึ่งตัวละครมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะมาก ทำให้เกิดเป็นข้อถกเถียงและนั่งจับผิดใน community ต่างๆ อย่างเช่น ในหน้าต่างอีเวนต์ของเกมนี้เนี่ยจะมีอีเวนต์ login อยู่อันหนึ่ง ซึ่งในอีเวนต์ตัวนั้นจะมีน้องเลเนี่ยโพสท่าอยู่ แต่ประเด็นหลักก็คือเหมือนกับว่าน้องเนี่ยมีขาที่ สาม ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆเนี่ยน้องเลเนี่ยจะมีเท้า สอง อันตรงนี้ แต่ว่าตรงกระโปรงน้องเนี่ยเหมือนกับว่าน้องเนี่ยยกขาขึ้นมา แต่ทางผู้กำกับก็ได้ยืนยันว่าไม่ได้ใช้ เอ ไอ แต่อย่างใด และจากเรื่องราวทั้งหมดผู้กำกับได้กล่าวว่า การตัดสินใจและความผิดทั้งหมดอยู่ที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทีมงาน และยังยืนการว่าจะพัฒนาเกมนี้ต่อไป และมอบความสุขให้กับเกมเมอร์ทั่วโลกผ่านเกมนี้ ขอบคุณครับ คือจริงๆผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากกับประเด็นหลายๆประเด็นนะ แต่ว่าประเด็นก็คือผมที่เพิ่งตัดสินใจที่จะทำคลิปแนวสรุปเนื้อเรื่องเนี่ย แต่ดันมาโดนรีจักรวาลซะได้ มันทำให้ผมรู้สึกเสียดายแรงที่ลงไปกับคลิปสรุปเนื้อเรื่อง แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตอนนี้เนี่ยผมอ่านเนื้อเรื่องถึงแค่ chapter สอง กับเนื้อเรื่องเสริมของตัวละคร ซึ่งเนื้อเรื่องที่ผมชอบที่สุดน่าจะเป็นเนื้อเรื่องตัวละครเรนัว ส่วนคลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปสรุปเนื้อเรื่อง chapter สอง ก่อน เพราะว่าผมเริ่มทำไปแล้ว และต่อไปอีกอาจจะเป็นคลิปเนื้อเรื่องตัวละครเรนัวหรือไม่ก็คลิปสุ่มกาชาไซลีน นั่นแหละฮะ ถือว่าผมยังไม่ได้cancel โปรเจกต์สรุปเนื้อเรื่องนะ ก็แค่รู้สึกเสียดายแรงที่ลงนิดหน่อย ส่วนใครที่มีความเห็นกับเรื่องนี้เนี่ย ก็แสดงความเห็นได้แต่ว่าก็อาจจะระวังระวังกันหน่อยนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้เนี่ยผมขอกล่าวขอบคุณทุกๆคนที่แสดงความเห็นมาในคลิปที่แล้วนะครับ ผมไม่คิดมาก่อนเลยว่าคลิปวิดีโอผมจะดังขึ้นมาบูมขนาดนี้ คอมเมนต์ไหนที่ผมกดหัวใจให้คือคอมเมนต์ที่ผมอ่านแล้วนะครับ ส่วนวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกอย่างเป็นไปตามประสงค์ของท่าน Owen